สวัสดีครับ ผมมาคุณป่านะครับ วันนี้เราอยู่กับคลิป โอเมน โรมมิ่ง นะครับ ซึ่งเป็นเซตไอเทมเซตใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าโอเมนโรมมิ่งในซีซั่นนี้เนี่ยที่ผมเลือกใช้นะครับ เราจะใช้เซตแบบไหนนะครับ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ
มีงบไม่มากแต่อยากได้คูปองเยอะๆวูคองโซน เว็บสำหรับสุ่มคูปองหรือสุ่ม skin ระดับ Ultimate ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินเปล่าหมุนยังไงก็ได้ของรางวัล สุ่มเสร็จได้รับรางวัลทันที พิเศษฉลองเปิดเว็บใหม่ เติมคูณ 2 เติม 300 ได้ 600 ที่เว็บวูคองโซน อย่าลืมมาสุ่มกันเยอะๆนะครับ
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับ ไม่ต้องให้ ID เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับ เข้าไปสู่หน้า Setting นะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับ แล้วกดคัดลอกนะครับ เราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24 by M นะครับ พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับ ปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป 145 บาทนะครับ ได้มาถึง 186 คูปองเลยนะฮะ คุ้มมากๆเลยครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับ แนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับ ดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปรับเซตโอเมนโรมมิ่งกันนิดนึงนะครับ ซึ่งจากที่เคยทำโอเมน roam ไว้ในซีซั่นก่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโอเมนเนี่ยถ้าเอามา roam จะเล่นกันยังไงในซีซั่นนี้นะครับ ทีเนี้ยโอเมนเนี่ยถ้าหากเอามา roam เนี่ยมัน roam ได้ยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ที่เอามา roam กันเนี่ยก็เพราะว่า skill 2นะครับ ซึ่ง skill 2ของโอเมนเนี่ยมันก็คล้ายๆโตโร่เลยนะครับ ซึ่งจะลดความเสียหายนะครับ ได้สูงสุดถึง 70%เลยนะครับ แต่ว่าข้อดีของไอ้ skill 2ตรงนี้เนี่ยก็โอเมนสามารถวิ่งได้นะครับ ง่ายๆ คือสามารถวิ่งเข้าไปแทงได้วิ่งเข้าไปชนได้นะครับ เพราะว่ามันมีผลในเรื่องของการทำ slow ตัวที่โจมตีเข้ามาด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าโอเมนจะแทงได้นะครับ ก็จะใช้ skill 2เป็นหลักนะครับ แล้วก็ ulti นะครับ ulti ก็จะเป็นการตึงการเคลื่อนไหวของศัตรูนะครับ อย่างเช่นซูแมนพุ่งเข้ามาอย่างเงี้ยโอเมนจับล็อกเข้าไปทีนึงก็ซูแมนนี่ก็เครียดเลยนะครับ ถึงขั้นเครียดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโอเมนโรมมิ่งจะถูกปรับเซตไว้แบบไหนบ้างนะครับ ก็มาเริ่มต้นที่ rune นะครับ rune ก็ใช้เป็น Golden Body นะครับ 8 เม็ดนะครับ แล้วก็ติดคีไว้ 2 เม็ดนะครับ เพราะว่าโอเมนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งครับที่ตีธรรมดาค่อนข้างบ่อย และก็ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็มักจะใช้ในการเวทป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะงั้นเนี่ยติดคีไว้ 2 เม็ดนี่ดีมากเลยนะครับ ซึ่งถามว่าติดคีไว้ 2 เม็ดเนี่ยโอกาสติดบ่อยไหมนะครับ จะน้อยไปไหมคือเอาจริงเนี่ยการติดคีไว้ 1 เม็ด2 เม็ดเนี่ยจะทำให้พวก fighter ต่างๆ เล่นได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็โอกาสในการติดเนี่ยเอาจริงติดบ่อยกว่าที่คิดมากเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยติดไว้รับรองคุ้มค่าครับ จากนั้นก็มาต่อที่ rune นะครับ rune ก็ใช้เป็น Spirit นะครับ 5 เม็ดนะครับ แล้วก็ตามด้วย Protect นะครับอีก 5 เม็ดนะครับ ซึ่งจะทำให้โอเมนโรมมิ่งเนี่ยที่ อ่อนในช่วงต้นเกมนะครับก็จะไม่เสียเปรียบมากนักนะครับแล้วก็ตามด้วยโพเวสนะครับ10เม็ดเลยนะครับก็เน้นที่เลือดเลยนะครับเพราะว่าโอเมนเนี่ยสำคัญที่การลด cooldown นะครับและก็การมีเลือดที่เยอะก็จะทำให้โอเมนเนี่ยสามารถรับ damage ได้ดีขึ้นด้วยนะครับจากนั้นก็มาต่อที่พลังแฝงนะครับพลังแฝงเนี่ยในซีซั่นก่อนๆนะครับเราก็ได้แนะนำพลังแฝงนกกระจิบไปนะครับแต่ก็มีข้อเสียตรงที่ว่าในบางเกมโอเมนเนี่ยไม่สามารถที่จะยืน trade แรกได้นะครับในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยแข็งแกร่งกว่านะครับเพราะงั้นเราก็เลยมีการเปลี่ยนพลังแฝงขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็จะใช้เป็น Tower Blessing นะครับเพื่อที่จะรับ damage ในป้อมได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตามด้วยขอนไม้นะครับเพื่อที่ทำให้โอเมนเนี่ยอึดขึ้นนะครับแล้วก็ตามด้วย Nature Rage นะครับเพื่อเสริม damage ให้โอเมนนะครับซึ่งการติด Nature Rage เนี่ยขอแค่โอเมนใช้ skill 1โดนก็ติด Nature Rage แล้วนะครับซึ่งก็จะเกิด damage เผานะครับและที่สำคัญครับมันมีความสามารถในการลดเกราะเวทศัตรูที่โดนเผาลง 30 แล้วก็ level up บวก 30 ด้วยนะครับซึ่งการที่ติดตรงนี้ไว้เนี่ยทำให้โอเมนสามารถเดินเกมคู่กับ mage ได้ดีขึ้นนะครับคือโอเมนกด skill 1เข้าไปปุ๊บแล้วตามด้วยจับนะครับ mage ยัด skill ใส่นี่หู damage แรงมากเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเซต Nature Rage ถือว่าคุ้มค่ากับโอเมนเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเห็นครับว่าทำไมผมถึงไม่มีพลังแฝงที่ช่วยในการลด cooldown ulti นะครับคือโอเมนเนี่ยถ้าหากมันรับ damage ไม่ไหวนะครับมันก็ไม่ได้ใช้ ulti บ่อยขนาดนั้นเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากโอเมนจะ ulti ในแต่ละครั้งเนี่ยก็เน้นให้ ulti แล้วสามารถยืน trade ได้ไปเลยดีกว่าซึ่ง Devourer กับ Recovery Plus ก็ทำให้โอเมนเนี่ยสามารถทำสิ่งนั้นได้ครับในระหว่างที่ตี trade แรกกันก็กด Recovery Plus ไปเลยนะครับซึ่งถ้าหากโอเมนเนี่ยยืน trade ไหวมันก็จะสามารถกด skill 2ได้บ่อยๆนะครับก็เซตพลังแฝงของ Omen Roaming ในซีซั่นนี้ผมก็แนะนำเป็นอันนี้นะครับจากนั้นก็มาต่อที่ไอเทมนะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับก็แนะนำให้ขึ้นเป็นซับโลนะครับคือซับโลเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันสามารถสร้างเกราะให้โอเมนได้ด้วยนะครับแล้วก็สร้างเกราะให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับซึ่งซับโลตรงนี้เนี่ยก็จะเอามาทำหน้าที่ทานเลือดของโอเมนซึ่งจะทำให้โอเมนเนี่ยสามารถยืนค้ำได้ดีขึ้นครับแล้วถ้าหากกดซับโลพร้อมกับกด skill 2เนี่ยมันทำให้โล่เนี่ยมีความทนทานมากขึ้นครับเพราะว่าเรารับ damage ได้น้อยลงนะครับเพราะงั้นเนี่ยซับโลก็จะมาช่วยโอเมนในช่วงต้นเกมตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าหาก late game เนี่ยเราจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ได้นะครับตามแต่สะดวกของเราเลยนะครับซึ่งจากการทดสอบหลายๆอย่างเนี่ยซับโลจะค่อนข้างดีกว่าซับสามเหลี่ยมในช่วงต้นเกมนะครับเพราะงั้นเนี่ยแนะนำให้ออกซับโลก่อนนะครับแล้วก็ช่วง late game กลางเกมก็จะเปลี่ยนเป็นซับสามเหลี่ยมก็ได้นะครับตามแต่เราเลยแต่ว่าถ้าหากเจอตัวหายตัวเจอตัวที่มี CC อย่างแก๊กนะครับก็จะขึ้นเป็นซับดวงตาหรือล้างก็ตามแต่สถานการณ์เลยนะครับจากนั้นนะครับก็ขึ้นไปรองเท้ากัน CC นะครับแล้วก็ตามด้วยเกราะไฟครับซึ่งเกราะไฟเนี่ยจะทำ combo กับในส่วนของ damage เผาได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเรามีพลังแฝงในเจเลตก็จะเน้นที่ combo เผาไปเลยนะครับแล้วก็ทำให้โอเมนเนี่ยเล่นง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าเกราะไฟเนี่ยมันทำให้โอเมนอึดขึ้นนะครับจากนั้นก็มาต่อที่ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นไกอานะครับไกอาเนี่ยจะทำให้โอเมนเนี่ยอึดขึ้นนะครับแล้วก็มีการรีเลือดเพิ่มขึ้น 8% ด้วยนะครับคือไกอาเนี่ยผมมองว่า มันดีกับโอเมนในเซตนี้มากๆนะครับเพราะว่ามันทำให้โอเมนเนี่ยลุยได้เรื่อยๆมันจะต่างจากทอยทอยมันเข้าเป็นรอบนะครับแต่ว่าไกอาเนี่ยมันสามารถทำให้โอเมนเนี่ยไหลได้ครับมันไล่ฟันต่อเนื่องกด2ต่อเนื่องและลุยได้เรื่อยๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยไกอาก็ถือว่าเป็นไอเทมที่สำคัญของโอเมนเลยนะครับจากนั้นไอเทมที่จะต่อมานะครับเราก็จะขึ้นเป็น Aegis ขึ้นมานะครับทีนี้หลายคนก็อาจจะมีความคิดเห็นว่าพี่จะขึ้น Aegis ขึ้นมาทำไมในเมื่อโอเมนเนี่ยถ้าหากมันได้ตีธรรมดามันก็สามารถที่จะใช้ skill 2ได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอาจริงเนี่ยในหลายเกมนะครับโอเมนเนี่ยอาจจะทำได้แค่ยืนค้ำให้เพื่อนนะครับไม่ได้ตีธรรมดาเพราะงั้นเนี่ยการที่มี Aegis ซึ่งมีความสามารถในการลด cooldown ถึง 20% เนี่ยก็จะทำให้โอเมนกด2ได้บ่อยๆโดยที่ไม่ต้องตีธรรมดานะครับและยิ่งถ้าหากโอเมนเนี่ยมีโอกาสได้ตีธรรมดาด้วยนะครับก็จะยิ่งลด cooldown เร็วขึ้นอีกนะครับเรียกได้ว่ากด skill 2กันรัวๆเลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นเนี่ย Aegis จะมาชดเชย cooldown ที่เราหายไปนะครับและถ้าหากออก Aegis ในช่วงต้นเกมเนี่ยโอเมนก็อาจจะใช้ ulti ได้บ่อยใช้ skill 2ได้บ่อยแต่สุดท้ายปุ๊บเลือดของโอเมนมันน้อยเกินไปครับมันก็ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่อยู่ดีเพราะงั้นเนี่ย timing ในเรื่องของไอเทมการออก Aegis ในช่วงกลางเกม late game เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับก็ขึ้นตามเกมเลยนะครับถ้าหากเราเน้นรับ damage กายภาพนะครับก็ขึ้นเชียวบลอสนะครับถ้าหากเรารับ damage เวทก็ขึ้นทอยนะครับแต่ว่าถ้าหากเราเจอตัวหนาๆนะครับแล้วเราสามารถรับ damage ได้ดีพออยู่แล้วเนี่ยเราก็ขึ้นเป็นทารอสขึ้นมาก็ได้นะครับก็เสริม damage ให้ทีมไปเลยนะครับก็เซตไอเทมของโอเมนก็จะเล่นตามประมาณนี้เลยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกมการเล่นจริงกันเลยนะครับว่าโอเมนเนี่ยจะเล่นกันยังไงนะครับแล้วจะเถื่อนดิบแค่ไหนนะครับเริ่มมาเลยครับโอเคครับมาดู draft ในเกมนี้กันนะครับ first pick จัดไปเลยครับโอเมนโรมมิ่งครับเดี๋ยวดูกันว่าเขาจะหยิบตัวอะไรมาแก้ครับ
Opponent's turn to pick. It's your turn to pick.
ทางทีมนู้นเลือกใครจะเตะขึ้นมาครับเราไม่รอช้าครับกดโอเมนเข้าไปเลยครับ กด
Opponent's turn to pick.
ย้ำกันอีกรอบครับว่าเราจะ support ครับเพื่อนจะได้อุ่นใจครับ ทางทีมเราก็หยิบทอยขึ้นมาครับเป็นดาวที่ไม่เลวครับ
Your team's turn to pick.
โอ้โหแล้วทางนู้นครับหยิบล็อกซี่ออเปเรเตอร์ขึ้นมาแก้เลยครับ โอเมเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยชอบล็อกซี่นะเรียกว่าแพ้ทางเลยก็ได้นะครับแล้วก็มีแพนด้าตามมาครับตอนนี้เนี่ยโอ้โห combo 2จับครับบอกเลยเดือดแน่นอน
Opponent's turn to pick.
ทางนู้นมีการหยิบลิปโป้ขึ้นมาครับลิปโป้ในเกมนี้เนี่ยก็
Your team's turn to pick.
ถือว่าโอเคนะครับโอเคแล้วก็มีวิปครับสรุปว่าล็อกซี่ในเกมนี้น่าจะเอามา roam นะครับแล้วก็ลิปโป้ไป offlane ครับแล้วก็วิปป่าครับแล้วก็ทีมเราหยิบตัวเลนป่าขึ้นมาครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับแพนด้าบอกว่าให้โอเมนจะลิปโป้ไหมโอ้ no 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 นะครับเพราะว่าถ้าเอาแพนด้ามา roam ในเกมนี้หนักกว่าอีก <laughs> โดนก็ไปโดนจับอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมนี้นะครับว่าจะเล่นกันยังไงนะครับเริ่มเลยครับ
10 seconds remaining. Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับเกมเริ่มแล้วครับก็ซื้อของ sup แล้วก็ไปเลนกลางได้เลยนะครับ
Prepare to engage.
พลังแฝงที่ใช้ก็จะเป็นตามเซตนี้เลยนะครับ ก็เน้นที่ทำให้โอเมนเนี่ยยืนอยู่ใน fight ได้นานกว่าปกตินะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการเอาลด cooldown ulti ออกนะครับ เพราะว่าต่อให้โอเมนใช้ได้บ่อยแค่ไหนถ้าหายืนไม่อยู่ก็เล่นยากนะครับ แล้วก็มาเช็คนิดนึงครับ ตอนนี้ทางวิปเริ่มที่ blue ครับ จะได้วางแผนรับมือได้ถูกนะครับ เดี๋ยวเดินลงมาปิดฮายาเตะนะครับ แต่ว่าเก็บ skill หนึ่งไว้ก่อนนะ รอเขา flicker หนีนะครับ ดึงเข้ามาตรงนี้ครับ กด2ตามเข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับฮายาเตะนี่น่าจะบวกกับทอนอยู่นะครับ ไม่ทันได้ดูนะครับว่าเราขึ้นไปโผล่ทาง blue แล้วนะครับ ก็เลยโดนปิดแล้วก็ โดนไล่ฆ่าไปนะครับ ตอนนี้แพนด้านี่โดนลิโป้กดนะครับ เดี๋ยววิ่งกลับเข้าสู่เลนกลางเลยนะครับ รอ creep wave ต่อไปครับ แล้วก็แวะมาตรงเลนนิดนึงครับ เพื่อเอา stack ขอนไม้นะครับ stack ขอนไม้เนี่ยจะต้อง อยู่ใกล้ๆ creep หน่อยนะครับ ถ้าหากอยู่ใกล้ creep เนี่ยก็จะทำให้โอเมนมีเลือดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นหลักการเล่นในช่วงต้นเกมนะที่เราจะต้องเก็บ stack ขอนไม้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วตรงกลางนี่มีถึง4คนเลยนะครับล็อกซี่วิ่งเป็นตีครับตรงนี้บุกได้เลยครับ โอ้โหแล้วเกือบได้ครับตรงนี้ตัวเลน ตะกี้เห็นวิปโผล่ทางเลนบนนะครับ เดี๋ยวเดินเดินขึ้นไปดูนิดนึงนะครับ เดินเดินกุยท้าให้ก่อนครับตรงนี้ แล้วเจอเว็บตรงนี้ครับ flicker ตามไปตามด้วยดึงครับ อัดทุก skill ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Been defeated.
เดี๋ยวเรามาชิมมังกรต่อเลยนะครับตรงนี้
Dragon and Slayer have appeared.
buff มังกรเนี่ยมันทำให้ป่าของเราฟาร์มไวขึ้นเยอะเลยนะครับ รวมถึงเพื่อนๆเราเนี่ยเคลียร์เลนไวขึ้นด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย buff มังกรนะครับจะเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับในช่วงต้นเกมนะถ้าหากทีมใครได้เปรียบนะครับ แนะนำนะครับให้เอา buff มังกรก่อนนะครับ
Defeated.
เดี๋ยวกลับเข้าสู่เลนกลางเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย creep ชนป้อมกลางแล้วนะครับ อย่างน้อยได้เงินนิดนึงก็ยังดีนะครับ แล้วก็ทางเพื่อนเรามีการเคลื่อนไหวแปลกๆนะครับ น่าจะดักล็อกซี่นะ พุ่งเข้าไปตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ ล็อกซี่นี่เขาเห็นเรานะ แต่เขาไม่เห็นเพื่อนเรานะครับ
Enemy has been defeated.
แล้วตะกี้ข้างล่างมีบัวนะครับ แล้วก็ฮายาเตะเลือดเหลือน้อยครับตรงนี้เดี๋ยวเราวิ่งไล่เลยนะครับ skill 2ของโอเมนเนี่ยจะทำให้คนที่โจมตีมาติด slow ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถไล่ฮายาเตะได้นะ วิ่งไล่นะครับตรงนี้กด skill 1เข้าไปครับ แต่ว่าฮายาเตะยังมี flicker ครับ ก็เลยรอดจากช็อตนี้ไปนะครับ แล้วก็แท้งๆป้อมให้ทางเวลานิดนึงนะครับ ก็เจ็บกันไปคนละนิดหน่อยนะครับ ไม่โดนกันเต็มๆนะ
Is not ready. On my way.
เดี๋ยวกลับเข้าสู่เลนกลางครับตรงนี้ โอ้แล้วเจอล็อกซี่ครับ แต่ว่า damage ทีมเขายังไม่ถึงครับแล้วก็ตอนนี้เขาเสีย2จับไปแล้วครับได้เวลาบวกแล้วครับ รอ skill นิดนึงครับตรงนี้ โหลิเตอร์ครับจะมี flicker ครับแต่ละคนนี่มี flicker ติดตัวไว้ตลอดเลยนะครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยว warp กลับบ้านเลยนะครับ และข้างล่างครับโหเลือดทอนครับไปงัดกับทางฮายาเตะครับโอ้โหแล้วแพ้ด้วยครับ แต่ว่าถึงทอนจะตายนี่ก็การเงินเยอะกว่าฮายาเตะนะครับ เยอะกว่า101นะครับ เดี๋ยวผมไปโฟกัสที่เลนล่างนิดนึงนะครับจะได้ช่วยทางทอนหน่อยเพราะว่าดูเหมือนเขาจะ สู้ไม่ได้นะครับ ดักๆนิดนึงครับ แพนด้าบอกโอเมนดักล่างเลย ยังไม่ต้องปรากฏตัวให้เห็นนะครับเดี๋ยวให้ทอนเคลียร์ไปนะ เรายืนดูก็พอนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนครับว่าทางนู้นเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ไปตรงไหนนะครับแล้วก็ทางเฮเตะได้ท้าไปครับตรงนี้เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงแล้วก็เฮเตะวิ่งขึ้นไปตรงกลางครับ แล้วก็ตรงกลางมีไฟนะครับล็อกซี่ตายนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ให้ทอนเนี่ยดันคลิปไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากมีคนจะผ่านทางช่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดเลยนะครับ ไม่ให้เขากลับทางช่องนี้ได้นะ ซึ่งพอเขากลับตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมากันป้อมไม่ได้นะครับแล้วก็จะได้ป้อมนี้ไปฟรีๆเลยนะครับไล่นิดนึงนะครับ
Destroyed a tower.
เคลียร์ไปเลยครับตรงนี้ โอเคตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยนะครับ ตรงกลางมีบวกครับเลเตอร์ไปจับทางเลนได้ครับ
An ally has been defeated.
โหแล้วทอน ulti กันแบบนี้เลยครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยววิ่งขึ้นไปเติมทางเลนบนนิดนึงนะครับเจอกับลิปโป้ครับตรงนี้รอ skill 2นิดนึงครับ ไล่ปิดหน้าปิดหลังแล้วตรงนี้แล้วดึงเข้ามาครับเรียบร้อยครับ
Defeated an enemy.
เดี๋ยวเราวิ่งลงมาตรงกลางเลยนะครับแล้วก็เลนบนเล่นต่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าลิเตอร์เนี่ยสามารถเข้ามากันป้อมได้นะครับ แล้วเจอเลเตอร์ด้านบนครับแล้วก็ตรงกลางครับ3-2ครับบวกได้เลยครับ flicker เข้าไปแล้วตามด้วยจับตรงนี้ครับกดซับโล่นิดนึงครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ
Has been defeated.
เจอกับล็อกซี่ครับ
Your tower has been destroyed.
ล็อกซี่โดนไล่อยู่ครับตอนนี้ครับอีกนิดเดียวครับแล้วก็เรียบร้อยครับปิดไป2 kill ครับแล้วต่อที่เลเตอร์ครับไล่ยิงเลยครับ แต่เลเตอร์ยังรอดไปได้ครับ เดี๋ยวตรงนี้เรามาเอาป้อมกลางเลยนะครับแล้วก็ทางวิฟครับ เอาป้อมล่างอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ไปค้ำๆสูงนิดนึงนะครับเพื่อเอาป้อมนะ โอเคเดี๋ยววิ่งลงไปทางด้านล่างนะครับน่าเจอวิฟแถวๆนี้ครับ เพราะเลือดเรา low ครับแล้วเจอวิฟตรงนี้ครับ กด ulti เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ตรงนี้เนี่ยยังไงวิปก็ต้องขึ้นมาดักฆ่าน่าจะเกือบ 95% เลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากวิปเนี่ยไม่เดินขึ้นมานะครับ นั่นก็คือวิปเนี่ยจะกลับไปเอาได้แค่ทางมังกรนะครับ มังกรเล็กที่อยู่ด้านขวาล่างของ map แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากวิปเดินขึ้นมาเนี่ยเขามีโอกาสทำ triple kill ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรา3คนเนี่ยเลือดน้อยหมดเลยนะครับ คือถ้าหากลิปโป้เนี่ยดึงความสนใจให้ทางวิปนิดนึงเนี่ย อันนี้ก็เราอาจจะตายหมดแล้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวกลับเข้าสู่เลนกลางเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้วีล่าอยู่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเราไล่เลเตอร์เลยครับ กดจับตรงนี้ครับ วิ่งโยกๆนิดนึงครับ แล้ววีล่าจะ skill เข้ามาครับ แล้วเลือดทางเลเตอร์เหลืออยู่นิดนึงครับ ไล่เลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ
Defeated an enemy.
วนกลับไปไล่ต่อทางล็อกซี่ครับ ล็อกซี่เลือดเหลือน้อยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับไล่ตามต่อไปที่วิฟครับ โอ้โห แล้วก็เรียบร้อยครับ กลายเป็นสาวสองทิพตาครับตรงนี้ แล้วก็ลิโป้เพิ่งขึ้นมาจากเลนล่านะครับ เจอลิโป้ตรงนี้ครับ ไล่เลยครับ แต่ก็ยังปิดไม่ได้ครับ โหและทอจะเอาครับตรงนี้ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวไปต่อทางเลนกลางครับมีเฮเตะอยู่คนหนึ่งครับที่พอจะกันป้อมได้ครับตรงนี้ แต่ก็เสี่ยงกันไปครับเฮเตะไม่กล้าเข้ามากันครับ บุกได้ค่อนข้างดุดันครับโอเมนครับ คือโอเมนมันจะเล่นแบบพวก fight เล็กๆค่อนข้างเก่งนะ อย่างเช่น fight 2-2นะครับ fight 3-3อะไรมานี้นะครับ เดี๋ยวดักตรงนี้นิดนึงนะครับ เจอล็อกซี่ครับ skill หนึ่งเข้าไปครับแล้วตามด้วยจับครับเวลาเข้ามาเติมครับ แล้วล็อกซี่ลากเราไม่ไปครับ <laughs> โอ้แล้วจับมันเยอะเกินครับ flicker ออกได้ครับ เลเตอร์เนี่ยดันรีบออกทอยกันไปนะครับทำให้ damage ไม่เพียงพอนะ คือเลเตอร์อาจจะตายยากขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าถามว่าเรื่อง damage มัน drop ไหมคือมัน drop เยอะเลยนะครับในการ ออกของป้องกันนะครับ เพราะงั้นถ้าหากเล่น mage เราไม่มี damage มันทำให้เกิดเกมตามได้ง่ายนะ เพราะงั้นยังไงเล่น mage อะยังไงช่วงต้นเกมก็ควรที่จะ ออกของในการเร่ง damage ขึ้นมาจะดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อทางมังกรนะครับ เจอเฮเตะตรงกลางครับตรงนี้ ข้างล่าง2คนนะครับ แล้วมีเฮเตะหายไปครับ แล้วตอนนี้ข้างล่าง4คนครับ วิ่งไล่เลยครับ position ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ โอ้แล้วโดนลุมยิงโต๊ะเลยครับ ช็อตนี้ไม่ได้โฟกัสที่ minimap เลยครับ มัวแต่มองด้านหน้าเดียวเลยนะ ตอนแรกคิดว่าเพื่อนเรา จะไม่มีใครเจ็บเลยนะครับ กลายว่าไปโดนล็อกซี่ครับ ล็อกซี่ roam นี่ก็แรงเอาเรื่องเลยนะครับ ตะกี้เนี่ยผมรับ damage 4คนเลยนะ แล้วเลือดเพื่อนที่หายไปเนี่ย อันนี้คือ damage จากล็อกซี่คนเดียวเลยนะ <laughs> นะครับ แรงจัดเลย แต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า save ทางแพนด้าได้ครับเพราะว่าตะกี้เขาวิ่งมากันถึง4คนเลยครับไม่เป็นไร
An ally has been defeated.
โอเคตอนนี้เกิดแล้วครับเดี๋ยว เข้าไปเติมเลยนะครับแล้วก็ไฮเตะอยู่เลนล่างครับ ไฮเตะนี่ เล่นเดียวเรื่องเลยนะครับ วิ่งตามตัวเลนไปเลยนะครับ เดินเข้าพื้นเสียงแล้วแล้วก็ทางไฮเตะอยู่เลนล่างครับแล้วตรงนี้วิ่งปิดเลยครับแล้วมีวิปด้านขวามือครับ ไฮเตะยังรอดครับเดี๋ยวเรามาปิดวิปก่อนครับ เวลา stun เข้าไปครับเรียบร้อยครับปิดทางวิปได้ครับเหลือทางไฮยาครับ เอาแล้วไฮยาอยู่ในพุ่มโอ้โหตอนแรกผมคิดว่าเขาวิ่งอ้อมขึ้นไปแล้วนะเนี่ย วิ่งไล่ครับตรงนี้ เรียบร้อยครับ ตอนแรกคิดว่าไฮยาเตะวิ่งขึ้นด้านบนไปแล้วเนี่ยผมเลยอุตส่าห์วิ่งไปดักไกลว่าเขาไปอยู่ตรงพุ่มเล็กนะครับอันนี้พลาดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ได้ kill ไปครับไล่ไปครับ 2-2 ครับ ได้ทั้งป่าแล้วก็ carry เขาเลย เดินเช็คพุ่มด้วยนะครับเพราะว่าตะกี้เนี่ยทาง ล็อกซี่กับเลเตอร์เนี่ยหายจากตรงกลางนะครับ ไปเจอล็อกซี่ตรงนี้ครับ ข้างล่าง2คนครับ เดี๋ยวมาตัดบูเอาครับ ข้างล่างตอนนี้เนี่ยมีล็อกซี่เลเตอร์ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราดักแคมป์พุ่มกันอีกรอบครับแล้วเจอวิปตรงนี้ครับ ดึงเข้ามาครับแล้วตามเรื่องติครับ วีลาเข้ามาเติมเลยครับเรียบร้อยครับปิดทางวิปไปได้ครับแต่ก็แลกชีวิตไปครับ โหแล้วล็อกซี่ครับฟิกเกอร์เข้ามาจับครับ คอมโบจับของเขาเริ่มเห็นผลแล้วนะครับเพราะว่า ต้นเกมเนี่ยเลตเตอร์ที่ออกสายแท้งเนี่ย มันอาจจะ อึดก็จริงแต่ว่าทำเกมไม่ได้นะครับแต่ว่าในช่วง late game ขึ้นมาเนี่ยการที่ เลตเตอร์เนี่ยมีความอึดขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเสริมความน่ากลัวให้ teamfight ได้นะครับ โอเคครับเกิดแล้วครับเดี๋ยว เข้าสู่เลนกลางเลยแล้วก็ตอนนี้เขาป้วนเปี้ยนกันเถามังกรนะครับ เราเดินไปเช็คมังกรนิดนึงนะครับ เดี๋ยวล็อกซี่เลตเตอร์อยู่ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนนะครับเคลียร์ creep ก่อนบวกเสมอนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูมังกรนิดนึง นะครับ ตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนเราไม่อยู่นะ คายเต้อยู่ทางเลนล่างนะครับวิล่าเตรียมอ้อมเข้าไปดักนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราวิ่งมาทางขวานิดนึงนะครับเพื่อ ป้องกันไม่ให้ทางพวกตัวจับตัวแทงเขาเนี่ยเข้ามาปิดทางวีล่านะครับแล้วเจอล็อกซี่ตรงนี้ครับเดี๋ยวอเลเตอร์น่าจะตามมาใกล้ๆครับเดี๋ยวรอดักนะครับ วิ่งเข้าไปแล้วตามด้วยจับตรงนี้ครับอเลเตอร์โดนจับเข้ามาครับแพนด้าโดนเข้าไปครับเยี่ยมครับตรงนี้ พยายามที่จะไล่ต่อทางวีฟครับแต่ว่า skill หนึ่งไม่ถึงครับ แล้วริปโป้ครับดันทางป้อมบนอยู่ครับตรงนี้เรา warp กลับเลยครับ แพนด้าบอกว่าเดี๋ยวกลับเองครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยต่อครับ ulti อีก14วิครับ ตอนนี้เขาขาดลิตเตอร์กับไฮเตะตัวคีคีปเก่งๆไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราเอาป้อมเลยนะ วิ่งเข้าไป คัดตรงป้อมไว้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปถึงหลังป้อมนะ แค่คัดโซนๆไว้ไม่ให้เขามาคีคีป ง่ายๆก็พอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อทางเลนล่างเลยนะครับ ตรงนี้มุมไม่ดีครับ เดี๋ยวถอยออกมาตั้งหลักก่อนครับ แล้วลิปโป้พยายามที่จะไล่ทางทอนครับ ดึงเข้ามาแล้วจับว่าตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ ตรงนี้เนี่ยที่บอกว่ามุมไม่ดีเพราะว่ามันเป็นมุมที่ทางป่าของเราซึ่งเป็นตัวเลนเนี่ยจ่าย damage ลำบากนะครับ แล้วก็ stack ของทางตัวเลนก็ไม่มีด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยจำเป็นที่ต้องถอยออกมาตั้งหลักนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าหากไปสู้กันตรงนั้นเนี่ย มันจะอยู่ใกล้ป้อมเขาเกินไปครับ แล้วมันทำให้ เราหนีลำบากด้วยนะครับ ถ้าหากเราแพ้ไฟขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย damage เราเริ่มเพียงพอแล้วนะครับ ถ้าหากเจอล็อกซี่ก็จับได้เลยนะ จับล็อกซี่ตรงนี้ครับ ไล่ทุบไปครับวิลล่า stun เข้ามาครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ปิดทางล็อกซี่ได้ในชุดเดียวครับ แล้วไล่ต่อทางเลสเตอร์ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเข้าไปต่อทางป้อมกลางนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ทางลิปโป้นะครับแบบทางเฮเตะนะครับ ไม่รอดครับลิปโป้ครับ เหลือแค่เฮเตะคนสุดท้ายครับ รอให้ทางดาร์คเซเยอร์เข้าไปในป้อมนะครับ เคลียร์ไม่ขาดเลยครับ <laughs> ตรงนี้ ไปเดี๋ยววิ่งบุกป้อมเขาเลยครับ บ่อน้ำก็ไม่กลัวครับ เรียบร้อยครับไฮยาเตะ อ่ะโอเค จบเกมครับผม ก็ได้เห็นความแข็งแกร่งของทางโอเมนไปแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆ draft ในเกมนี้เนี่ยคือโอเมนค่อนข้างแพ้นะครับ คือถ้าหากโอเมนไปเล่นยิกยักเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าโดน ล็อกซี่จับแล้วก็ลากเข้าไปเพื่อนลุมนะครับ แต่ว่าถ้าหากโอเมนเนี่ย หา position ดีๆนะครับ แล้วก็ จับล็อกซี่ก่อนเนี่ยล็อกซี่ก็ลากไปให้เพื่อนลุมไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันก็จะติด ulti ของทางโอเมนแบบนั้นแหละครับ ก็บทสรุปของการเล่นโอเมนนะครับ ถ้าหากโอเมนเนี่ยได้สู้ใน fight ใหญ่ก็คือเป็น fight 5-5 นะครับ โอเมนไม่ต้องรีบไปจับก็ได้นะ เก็บจับเอาไว้นะครับ แล้วรอจับตัวที่ลวงเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้ skill 2 ในการเดินค้ำ fight อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปบวกไม่ต้องไปอะไรนะ แค่ยืนค้ำเดียวพอนะครับ แต่ว่าถ้าหากโอเมนเนี่ยได้มีโอกาสในการเล่น 2-2 หรือ 3-3 นะครับ อันนี้ก็โอเมนวิ่งเข้าไปจับแล้วไล่ฟาดสุดตัวได้เลยนะครับ ก็หลักการเล่นโอเมนก็แค่นี้ครับ ในช่วงต้นเกมก็อาจจะมีการใช้ซับโลขึ้นมานะครับ เพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยโอเมนเลือดยังน้อยนะครับ พอเรามีซับโลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วกดใช้โล่นะครับ แล้วพอกด skill 2ตามเนี่ยก็กลายว่าทำให้โอเมนเนี่ยอึดขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็โล่ก็จะถูกใช้น้อยลงนะครับ เพราะว่าโอเมนมันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่ขึ้นซับโล่ขึ้นมาในช่วงต้นเกมจะถือว่าดีกับโอเมนมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากโอเมนไม่ได้ใช้ซับโล่ไม่เป็นไรนะครับ และทีนี้ในช่วง late game นะครับ ถ้าหากเรามั่นใจว่า อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาไม่ค่อยจับเพื่อนเราแล้วหรือว่าไม่ค่อยจ่าย damage ใส่ทีมเราแล้วหรือจะเรียกอย่างว่าถ้าหากเราสามารถล่อ damage ได้แล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้ซับสำเร็จขึ้นมาเพื่อใช้ในการรับ damage ตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งจะสังเกตได้ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยหลังจากช่วงกลางเกมมาเนี่ยคือทั้งผมสับเป็นซับสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็วิ่งไล่ชนเลยซึ่งการมีซับสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะทำให้โอเมนอึดขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมรับ damage ที่ลุมสกรรมใส่โอเมนได้นะครับแต่ว่าถ้าหากเพื่อนของเราเนี่ยโดน damage เยอะๆนะครับก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้เป็นซับโลให้เพื่อนแทนก็ได้นะครับก็เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์กันไปนะครับโอเคคลิปนี้ก็น่าจบลงแค่นี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจบครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจบนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
Wow!